ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยกองทุน บี ซีเนีย การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สองหกเจ็ดสี่ หกสี่แปดแปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สองหกห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าเจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงิน เรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน ศูนย์ สองหกสองหก เจ็ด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  บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญ กองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา ล่าสุดกับ หก รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่ บัวแก้ว บัวแก้ว สอง บัวหลวงตราสารทุน อาร์ เอ็ม เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ เจ็ดสิบห้า จากการเงินธนาคาร และบัวหลวงตราสารหนี้ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะคุณรัชพลเหล่าวานิชและดิฉันสลินาผู้เอี่ยมนะคะที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง กับปฏิบัติการพลิกชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณรัชพล
สวัสดีครับ
อ่ะมาดูการลงทุนนะคะ เมื่อวานหลังจากที่ตลาดปรับลงไป สิบสามจุดเจ็ดหนึ่งจุด
ลงเยอะเหมือนกันเนาะ
เห็นว่าเป็นฝีมือแก๊งสี่โมงเย็น
อ๋อเหรอ
สี่โมงปุ๊บเป้งเลยนะคะ
เป้งเลยเหรอ
อ่าเมื่อวานเนี่ยมูลค่าถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้าน วันนี้ค่ะตลาดกลับมาฟื้นตัวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดสามสอง จุดบวกไป สามจุดแปดหนึ่ง จุดช่วงวันนี้ที่ไปทำจุดสูงสุดบวกไปถึง สิบจุดสองหก จุด แล้วก็ต่ำสุดบวกไป สามจุดหนึ่งเก้า จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายณเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสอง นาที หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยหนึ่ง ล้านบาทค่ะสิบอันดับหลักทรัพย์ซึ่งมีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะ อันดับที่หนึ่งคือ True สิบสองบาทสามสิบ ตอนนี้ปรับลงไป สิบ สตางค์ อิตาเลียนไทย ห้าบาทแปดสิบ นะคะ ลงไป ห้า สตางค์ค่ะ ขณะที่ธนาคารกรุงเทพ สองร้อยสิบ บาท บวกไป สี่ บาท ปตทนะคะ สามร้อยสี่สิบเก้า ลงไป สาม บาท ธนาคารกสิกรไทย สองร้อยยี่สิบหก บวกไป สอง บาท ซี เค พี นะคะ ซี เค Power สิบแปดบาทหกสิบ ไม่เปลี่ยนแปลง จี เจ เอส นะคะ ตอนนี้ สิบ สตางค์ขึ้นมา หนึ่ง สตางค์ ไซเบอร์ค่ะ สองบาทเก้าสิบสี่ บวกไปถึง ห้าสิบหก สตางค์ทีเดียวนะคะ G Steel ยี่สิบห้า สตางค์บวกไป หนึ่ง สตางค์ ธนาคารกรุงไทย ยี่สิบสามบาทห้าสิบ ขยับบวกมา สิบ สตางค์ค่ะ ทั้งหมดนั้นเป็น สิบ อันดับหลักทรัพย์ในช่วงนี้นะคะ ส่วนทองคำก็เห็นว่ายังคงเท่าเดิมกับเมื่อวานนะคะ
ครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงเรื่อง long term equity fund หรือกองทุนหุ้นระยะยาว ซึ่งโอ้โหเป็นข่าวมาจะสองเดือนแล้ว
คือโครม
เรื่องกับแนวคิดที่อาจจะว่าจริงคือมันสืบเนื่องมาจากว่ามันครบสิบปีอะนะฮะหลังจากที่มีการจัดตั้งกองทุนนี้มาแล้วก็เอ่อมันก็มีอายุ
ค่ะ
เดิมเขียนไว้ว่าสิบปี
ค่ะ
มันก็ถึงคราวต้องมาทบทวนว่าอ้าวจะมีต่อไม่มีต่ออะไรยังไงแต่ว่า
อืม
ถ้าฟังซุ้มเสียงก็ดูเหมือนว่า รัฐบาล ชุดใหม่เนี้ยก็มีแนวคิดอยู่เหมือนกันว่า
ค่ะ
เอ๊ะต้องกลับมาทบทวนแต่ว่าจะทบทวนแล้วมีต่อหรือปรับปรุงหรือเลิกไปเลยหรือแปลงสภาพเป็นกองทุนใหม่อะไรยังไงเนี่ย เริ่มพูดกันหนาหูแล้วก็เมื่อวานผมเข้าใจว่าทางตัวแทนของสภาตลาดทุนเนี่ยนั่นก็มีเนี่ยทางคุณไพบูลย์นรินทรางกูลเนี่ย
อืม
แกก็เข้าไปเจอกับทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังไป
ค่ะ
ไปปุจฉาวิสัชนากันอีกรอบความจริงไปคุยกันมาหลายรอบแล้ว
อืม
ไปคุยกันมาอีกรอบหนึ่งแล้วแกก็เขียนบทความพูดถึงเรื่องนี้มานะฮะก็เดี๋ยวจะเอามาพูดถึงเรื่องนี้กันว่าเอ๊ะแนวโน้มมันน่าจะออกหัวออกก้อยหรือออกกลาง
อืม อืมอืม
นะเดี๋ยวมาคุยกัน
ค่ะสักครู่เดียวค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยกองทุน บี ซีเนีย การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงิน เรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ หก รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้วสองบัวหลวงตราสารทุน อาร์ เอ็ม เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ เจ็ดสิบห้า จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
แอล ที เอฟ ที่เราจะคุยกันต่อ เขาจะต่อไหมก็ไม่ทราบนะตอนนี้เนาะ
ครับก็คือ อืม ก็คือกองทุนรวมหุ้นระยะยาวนะ Long Term Equity Fund ก็เกิดขึ้นมาเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วนะกับปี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 อะไรสี่เก้า
ค่ะ ปีสี่ห้าอ่ะสี่เก้า
นะก็จะครบกำหนดสองห้าห้าเก้าเนี่ยนะฮะ นี่กองทุนไอกองทุนรวมหุ้นระยะยาวที่ออกมาตอนนั้นจุดมุ่งหมายใหญ่เลยเนี่ยก็มี สองสามเรื่อง เรื่องแรกก็คือเขาต้องการจะส่งเสริมเรื่องเอ่อ investment culture ให้กับคนไทย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านๆมาตลาดต้องยอมรับว่าตลาดทุนหรือตลาดหุ้นเราเนี่ยมันก็ลุ่มๆดอนๆแล้วก็การเทรดซื้อๆขายๆกันก็ก็
อืม
บัญชีการซื้อขายแล้วก็ไอตัวที่มันทำให้หุ้นสวิงสวายมันก็จะเป็นการซื้อขายแบบรายวันกันซะเยอะใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
แต่ว่าการลงทุนแบบระยะยาวในหุ้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอ่ะก็คือสมัยก่อนคนจะไม่ค่อยคิดถึงการลงทุนยาวๆในหุ้นเท่าไหร่
อืม อืม
นะแต่นี้เขาก็บอกว่าแหมมันโดยมาตรฐานสากลทั่วไปเนี่ยที่เราเรียก วี โอ วี ไอ เนี่ยแหละก็คือมันก็พิสูจน์ได้ว่าการลงทุนในหุ้นระยะยาวแล้วเนี่ยมันสามารถให้ให้ผลตอบแทนที่ดีได้ แล้วมันก็เป็นการลงทุน เอ่ออย่างหนึ่งที่ที่สามารถให้ผลตอบแทนนะอันนั้นก็เป็นเรื่องหลักที่ว่าต้องการจะส่งเสริมไอ้ investment culture ให้เกิดขึ้นแล้วก็ ในทางในทางเรียกอะไรในทางผลพลอยได้ด้วยก็คือมันก็ทำให้นักลงทุนสถาบันเนี่ยมันก็แข็งแรงขึ้น
อืม
นะฮะนักลงทุนรายย่อยที่อยากจะกระโดดเข้ามาสู่ตลาดทุนก็อาจจะสามารถใช้ กองทุนรวมเนี่ยเป็นพาหนะหรือเรียนรู้มันซะก่อนนะว่าอ๋อการลงทุนในหุ้นมันต้องดูอย่างนี้
ค่ะ อืม
ต้องศึกษาปัจจัยพื้นฐานอะไรยังไงนะก็อันนั้นก็เป็นจุดประสงค์ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มองว่าเอ๊ะถ้าจะให้คนมาลงทุนในหุ้นระยะยาวเนี่ยมันควรจะต้องมีแรงจูงใจสักหน่อยเขาก็เลยคิด
อืม
concept ขึ้นมาคล้ายๆกับกองทุน รวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือ
เลี้ยงชีพ
อาร์ เอ็ม เอฟ ซึ่งอันนั้นเป็นกองทุนซึ่งเป้าหมายหลักคือเพื่อวัยเกษียณเลยล่ะ
ค่ะ
ก็ก็เลยออกแบบดีไซน์ว่ามันน่าจะเป็นกองทุนรวมที่ให้ลงทุนเฉพาะในหุ้นนะฮะ
อืม
แล้วก็ให้มัน มีการถือครองอยู่ในระยะเวลานานพอสมควร ตอนนั้นก็ออกมาที่เกณฑ์ห้าปีแต่นี้มันก็เกิดความจริงเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นความผิดพลาดเล็กน้อยในอดีตที่มันก็ส่งผลมาถึงปัจจุบันเหมือนกัน
อืม
คือไปใช้คำว่าห้าปีปฏิทิน
อืม
มันก็เลยเกิด ความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องห้าปีจริงๆอ่ะ นึกออกไหมคือไม่ใช่สามร้อยหกสิบห้าวันคูณห้า
สามปีกว่าก็ได้ อืมอืม
มันก็กลายเป็นสามปีหน่อยๆคือถ้าซื้อท้าย
ซื้อปลายปีอะนะ
อ่าปลายปีไปขายต้นปีที่ห้าได้อะไรเงี้ย อันนั้นก็เป็นความผิดพลาดในอดีตอันนั้นซึ่งเป็นอันนั้นติ๊กไว้หนึ่ง นะส่วน เพดานในการจะซื้อเพื่อเอาไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนเนี่ยเดิมเนี่ยเขาก็กำหนดไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินมันมันจะมีการปรับขึ้นขึ้นลงลงสองสามครั้ง เดิมเนี่ยเริ่มต้นที่ไม่เกินสามแสน
ค่ะ
แล้วต่อมาอีกท่าไหนไม่ทราบตอนนั้นพยายามจะส่งเสริมเรื่องการลงทุนใน
อืม
แอล ที เอฟ เยอะขยับขึ้นไปเจ็ดแสนเลยเพดานสูงสุด
เออเคยไปถึง
แล้วก็เออแล้วก็มาปรับลงช่วงสุดท้ายเนี่ยมาอยู่ที่ห้าแสน
อ๋อ เป็นห้าแสน อืม
นะฮะ แล้วก็จำเนียนการผ่านไปก็ถ้าพูดถึงถ้าดู performance แล้วเนี่ย จนถึงปัจจุบันนี้ก็มีคนลงทุนในบัญชี แอล ที เอฟ เนี่ยนะ
ค่ะ
เข้าใจว่าล่าสุดนี่เกือบล้านบัญชี บางคนบอกว่าล้านบัญชีมันอาจจะเอ่อเป็นคนคนเดียวกันลงทุนหลายบัญชีคือเปิดหลายกองทุนนะนะว่าง่าย
อืม
ก็ก็เป็นไปได้นะแต่ถ้าดูนับจำนวนบัญชีแล้วมันก็ล้านกว่าบัญชี
ค่ะ
เม็ดเงินก็สองแสนสี่หมื่นกว่าล้านก็บอกอีกว่าเอ้ยสองแสนสี่นี่มันอาจจะ
อืม
มันเป็นตัว เอ็น เอ วี เพราะฉะนั้นตัวเม็ดเงินที่เข้าไปจริงๆมันอาจจะไม่ถึงนะแต่ก็เอาละก็เป็นหลักแสนล้านละนะฮะอันนี้ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามันมีความเข้าใจผิดซึ่งบางทีมันก็ชวนหงุดหงิดเหมือนกันว่าคือไปพูดกลายเป็นว่าเฮ้ยกองทุนตัวเนี้ยคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยคือคนที่มีฐานะดีแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้เยอะ
อืม อืมอืม คนรวย อืม
เอ่อก็เลยต้องพยายามไปทำความเข้าใจกันเพราะว่าจากการศึกษาอะไรที่ออกมามันก็ชัดเจนว่า เอ่อคนที่ได้ประโยชน์ในรูปของเปอร์เซ็นต์จากเงินเดือนคือรายรับของตัวเองเนี่ยแล้วเอา เอาอันเนี้ยมาใช้สิทธิประโยชน์คือซื้อไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ หรือไม่เกิน ห้าแสน บาทเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ได้น้ำได้เนื้อจริงๆเลยเนี่ย
อืม
คือมนุษย์เงินเดือนที่มีฐานเงินเดือนอาจจะเริ่มตั้งแต่ที่เริ่มเสียภาษีก็คือว่าถ้าหักลดหย่อนอะไรต่างๆแล้ว รายได้สุทธิเกินแสนห้าเนี่ยมันมันเสียภาษีแล้วนะแล้วมันก็จะเริ่มเป็นขั้นบันไดเจ็ดขั้นไป
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ยี่สิบห้า อะไรว่าไปเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไปดูไอ้บัญชีที่บอกว่ามีการ ลงทุนเยอะเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกาะกลุ่มอยู่ใน พวกที่มีรายได้ประมาณตั้งแต่ ง่ายๆคือ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ห้าหมื่น เนี่ยจะเริ่มคิดถึงเรื่องนี้แล้วว่าเออเออไปซื้อสิทธิ์ได้ลดหย่อนภาษีด้วยแล้วก็เป็นการลงทุนด้วยมันก็เกาะกลุ่มอยู่แถวๆห้าหมื่นไปจนถึงสักสองล้านเนี่ยจะใช้ใช้ประโยชน์จากตัวนี้เยอะ
อืม
แล้วว่าจริงๆก็คือว่าถ้าเราคิดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แม็กเนี่ย มันก็คืออย่างที่ว่าไม่เกินห้าแสน เพราะนั้นหลายคนที่มีรายได้หลักสองล้านสามล้านสี่ล้านเนี่ยซื้อยังไงก็ไม่เกินห้าแสนถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เอาไปลดหย่อนภาษีแล้ว ก็ไม่ได้มากมายอะไรนักนะฮะแต่ว่าอย่างก็ตามเนี่ยดูท่าทีก็ดูเหมือนว่ามันต้องโดนทบทวนแน่ กฎกติกาเดิมในอดีตเนี่ยคงจะต้องมีการปรับละ
อืม
ก็ต้องทำใจ <laughs> ว่า
อืม
มันคงจะมีการปรับนะแต่ว่าไอ้ถึงขั้นจะยกเลิกไปเลยไหมเนี่ยผม ผมว่ามันน่าจะออกกลางๆเพราะเราก็ต้องยอมรับว่า ไอ้ตัวกองทุนเนี้ยมันก็มีส่วนที่ทำให้คนไทยก็รู้จักวัฒนธรรมการลงทุนนะแล้วรู้จักการออมนะแล้วก็
อืมแล้วก็ได้ออมเงิน
เข้ามาสู่แวดวงตลาดเงินตลาดทุนได้มากขึ้นนะฮะ แล้วก็เมื่อทางคุณไพบูลย์เนี่ยนะฮะแกก็เขียนบทความลงวันนี้นะฮะแกก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าเท่าที่ไปพูดคุยกันเนี่ยนะก็บอกว่า แผนต่างๆของรัฐบาลเองเนี่ยก็มีถ้าว่าจริงๆเนี่ยเราจะไปพึ่งพารายได้จากภาษีอากรของชาติแล้วไป ไปลงทุนทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดเพราะว่าไอ้ฐานการจัดเก็บภาษีผู้มีรายได้ของเราเนี่ยมันยังกระจุกตัวอยู่แค่ประมาณสักสองล้านคนนั่นเองจากประชากร
ค่ะ
หกสิบล้านคนเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะต้องมองถึงแรงจูงใจอย่างอื่นที่จะเช่นยกตัวอย่างเช่นแนวคิดเรื่องจะมีการจัดตั้งกองทุนในพวกโครงสร้างพื้นฐานขึ้นมาเนี่ยนะ
อืม
เขาก็มองว่าถ้ามีกองทุนโครงสร้างพื้นฐานขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีการระดมทุนจากจากนักลงทุนซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นนักลงทุนรายย่อยเนี่ยซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นอีกภาหนะหนึ่งกันที่อาจจะ ถ้าเกิดมีกองทุนแบบนี้ออกมาทำยังไงที่จะให้สิทธิประโยชน์ในการก็เอาไปลดภาษีไหมเพื่อจูงใจด้วยอันนั้นก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่อาจจะ
อืม อืม
อาจจะเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคือเหมือน transform ไอ้ แอล ที เอฟ
ค่ะ
ในอนาคตนะหรือแม้แต่หลายคนก็บอกว่าไอ้ที่ผมบอกว่าเป็นข้อผิดพลาดในอดีตเนี่ยก็คือไปใช้ปีปฏิทินเนี่ย ปรับใหม่ไหม คราวนี้บอกต้องห้าปี
อืม อืม
จริงๆเลยถึงจะขายได้หรือแนวคิดบอกเจ็ดปีก็แล้วกันแต่เป็นปีปฏิทินก็จริงๆก็คือล็อกไว้ว่าอย่างน้อยก็จะอยู่ห้าปี
คือตอนนั้นจำได้ที่เราไปคุยบนเวทีที่ตลาดหลักทรัพย์กับคุณวรวรรณธาราภูมิแกพูดถึงเรื่องนี้ว่าคือช่วงแรกๆเนี่ยมีบางบลจไปโฆษณาแบบนั้นไงเลยทำให้คนเข้าใจว่ามันไม่ต้องถือถึงขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์เขาอยากให้ถือยาว
อ่าฮะ อ่า ฮะ ใช
เพราะฉะนั้น่จะไปชูว่าแบบแป๊บเดียวก็ออกได้มันไม่ใช่นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
อืม
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยกองทุน บี ซี เนีย การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สองหกเจ็ดสี่ หกสี่แปดแปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สองหกห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าเจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงิน เรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน ศูนย์ สองหกสองหก เจ็ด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  บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ หก รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้วสองบัวหลวงตราสารทุน อาร์ เอ็ม เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ เจ็ดสิบห้า จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
บลจกรุงศรีได้รับรางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth ต่อเนื่องกัน ห้า ปี สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งรวม เก้า รางวัล รางวัลจาก Morning Star
กองทุนตราสารหนี้ระยะกลางและยาวยอดเยี่ยมปี ห้าเจ็ด ปี ห้าหก และปี ห้าสอง กองทุนหุ้นขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมปี ห้าห้า กองทุนหุ้นขนาดกลางและเล็กยอดเยี่ยมปี ห้าห้า และปี ห้าสาม
รางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth
แอล ที เอฟ ยอดเยี่ยมปี ห้าห้า และปี ห้าสาม อาร์ เอ็ม เอฟ ประเภทตราสารแห่งทุนยอดเยี่ยมปี ห้าสาม
ลงทุนอย่างมั่นใจเลือกบลจกรุงศรีโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือสาขาธนาคารกรุงศรีผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตรางวัลดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดอันดับของสมาคมจัดการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
คุยกันต่อนะคะถึงตัว
ครับ
แอล ที เอฟ นะคะ
คือในเมื่อวานเนี่ยเท่าที่ทางคุณไพบูลย์แกเขียนในบทความนะแกก็บอกว่าก็ได้เสนอทางเลือกไปให้ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในลองพิจารณาทางเลือกที่หนึ่งเนี่ยก็คือต่ออายุมาตรการ แอล ที เอฟ ออกไปอีกสิบปี แต่ว่ายืดเวลาการถือกองทุนเป็นเจ็ดปี ก็อันนี้อาจจะหมายถึงเจ็ดปีปฏิทิน
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าในทัศนะผมไม่ต้องไปเจ็ดปีให้มันวุ่นวายก็เอาห้าปีอ่ะ
อืม
ห้าปีเต็มๆแล้วถึงจะขายได้คือสามร้อยหกสิบห้าคูณห้า
อืมอืม
กี่ร้อยวันก็ว่าไปเพื่อไม่ให้มันงงต่ออีกต่อไปเจ็ดปีเดี๋ยวก็มาหัวท้ายกันอีกอ่ะ
ก็เรียกว่านับเป็นวันกันเลยอย่างนั้นนะเออ
เออซึ่งมันก็จะเหมือน ไอ เอ็ม เอฟ อ่ะ ไอ เอ็ม เอฟเนี่ยเขานับวัน
อืม อ่า
นะ เอ่อแล้วก็เสนอให้กำหนดตัวชี้วัดหรือ เค พี ไอ ที่จะวัดผลความสำเร็จเช่นอ่าณวันนี้บอกว่ามีผู้ลงทุนอยู่ใน แอล ที เอฟ อยู่หนึ่งล้านบัญชี
ค่ะ
ก็จะต่อไปอีกสิบปีเนี่ยอ้าวจะตั้งเป้าหมาย เค พี ไอ ว่ามันจะต้องมีบัญชีผู้ถือหน่วยเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นกี่ล้านคนอ่าแล้วก็อาจจะต้องว่ากี่ปีมามาดู
อืม
perform กันว่าเออมันสมมุติว่าเราบอกว่าจะเพิ่มเป็นสองล้านคนก็คือเพิ่มอีกหนึ่งล้านคนเนี่ยมันก็คือ
อืม
growth ปีละกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วมาดูกันว่าเออมันจริงไหม
อืม
ถ้าเราบอกว่ามันส่งเสริมให้เกิด investment culture จริงเนี่ยก็แสดงว่าจำนวนบัญชีมันต้องเพิ่มอย่างมีนัยสำคัญรวมทั้งเม็ดเงินที่เข้าไปลงทุนนะฮะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็บอกว่าก็หา เค พี ไอ มันมานะว่าจะทำยังไงแล้วก็ อาจจะกำหนดเป็นสัดส่วนนักลงทุนสถาบันในประเทศก็ได้ว่าถ้าเทียบกับปริมาณการซื้อขายทั้งหมดแล้วมันควรจะขยับเพิ่มขึ้นเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะอันนั้นก็ดูแล้วก็ในกรณีที่มันถึงเป้าหมายก่อนกำหนดเช่นเราบอกว่าเราตั้งเป้าว่า ผู้ถือหน่วยจะต้องมีสองล้านบัญชีสมมุตินะ
อืม
ถ้าเกิดภายในเราบอกว่าภายในสิบปีแต่ถ้าเกิดมาถึงสองล้านก่อนสิบปี คือตลาดหุ้นบูมมากมันโอ้โหจำนวนคนมาลงทุนในกองทุนรวมประเภทนี้เยอะเกินสองล้านคนก็ก็จบก่อนก็ได้แบบนั้นอ่า
อืม อืม
อันนั้นก็เป็นแนวคิดหนึ่ง นะทางเลือกที่สองที่แกเสนอเนี่ยแกเสนอว่า เอ่อให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีกับกองทุนประเภทใหม่ซึ่งอาจจะเป็น แอล ที เอฟ ที่ผมบอก transform หน้าตามันหน่อยเช่น ทางพี่ตู่วรวรรณธราภูมิแกก็มาขยายแนวคิดนี้บอกว่ามันอาจจะเรียก แอล ที เอฟ เหมือนเดิมก็ได้ แต่ว่าในอนาคตเนื่องจากเรามีแนวโน้มรัฐบาลอาจจำเป็นจะต้องลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานต้องระดมทุนการระดมทุนก็อาจจะผ่านกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน ใน Infrastructure Fund ก็ก็ออกหน่วยลงทุนออกมาให้ประชาชนอันนั้นก็อาจจะเปลี่ยนกติกาใน
อืม
แอล ที เอฟ ปัจจุบันนี้ แอล ที เอฟ เนี่ยบอกต้องมีหุ้นไม่ต่ำกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็อาจจะเพิ่มเข้าไปว่า มีหุ้นไม่ต่ำกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีเนี่ยสามารถไปลงทุนในกองทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือตราสารการลงทุนใดๆที่รัฐบาลอาจจะออกมาเป็นสมมติว่าเป็นพันธบัตรเพื่อไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย
โครงสร้างพื้นฐาน อืม อืม
ก็สามารถให้ถือหน่วยพวกนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มเติมเข้าไป
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นการระดมทุนจากประชาชนได้อีกทางหนึ่งแล้วก็ประชาชนก็ได้ผลตอบแทนจากการลงทุนไปนะ
อืม แล้วไปได้เพิ่มในโครงสร้างพื้นฐานด้วย
ใช่ประเทศไทยก็จะได้มีไม่งั้นรัฐบาลเอาเงินที่ไหนกู้เกอร์ก็
อืมอืม
อ่วมนี่แค่ใช้หนี้ข้าวอย่างเดียวเนี่ยผมดูตัวเลขนี้ใช้หนี้
นี่ข้าวที่เห็นว่าแปดปีแล้วมั้ง
เจ็ดปีเจ็ดปี
เจ็ดปีใช่ไหมคะ
ปีละเจ็ดหมื่นกว่าล้าน
อ่า
โดนดอกไปสามหมื่นกว่าล้านต่อปี ผมลองคำนวณกลับเนี่ยก็คือเขาคิดที่มูลหนี้ประมาณห้าแสน
อืม
ห้าแสนล้านอัตราดอกเบี้ยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ตกดอกเบี้ยสามหมื่นห้าพันล้านต่อปีเฉพาะดอกเบี้ยนะ
อืม
แล้วก็จ่ายเงินต้นต้นได้ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือสามหมื่นห้าพันล้านก็สรุปต้องตั้งงบประมาณเฉพาะไอ้ข้าวอย่างเดียวเนี่ย เจ็ดปีข้างหน้าเนี่ยเจ็ดหมื่นล้าน
อืม
เพื่อไปใช้ต้นใช้ดอกแล้วจบ
อืม
ก็อย่างเงี้ยฮะวันนั้นก็คือไอ้ไอ้ แอล ที เอฟ ถ้ามัน transform มันซะหน่อย ปรับนู่นปรับนี่มันก็มันก็จะทำให้ดูเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายมากขึ้นอันนี้ก็เป็น
อืมแล้วที่สำคัญคือมันเป็นจุดเริ่มของการออม
ฮะ
สำหรับหลายๆคนเลยนะคะคือเรื่องภาษีอาจจะเป็นแรงจูงใจแต่ว่าถ้าไปดูตัวเลขการเปิดบัญชีเนี่ยอย่างในปีสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะตอนนั้นมีผู้เปิดบัญชี หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ แต่ พอมาดูข้อมูลจากตลาดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะคะ ผู้เปิดบัญชีใหม่ สามหมื่นสองพันสามสิบเอ็ด แล้วก็ซื้อสะสมเนี่ย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงปี ห้าห้า ไม่เคยขายออกเลยเนี่ยถ้าดูในปีสี่เจ็ด
ไอ้ผม ผมผมเป็นหนึ่งในนั้นอ่ะ
ในปี สี่เจ็ด ใช่ไหม
อืม
ไม่เคยขายออกเลยตอนปี สี่เจ็ด นี่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวเลขก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะจนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้ที่ไม่เคยขายออกเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือว่ายังมองการถือยาวเป็นหลักนะคะ
อืม อืมคือพอพอมันเกินห้าปีไปแล้วสมมติเราไม่ขายแล้วเรามาดูผล
มันขายไม่ลงอะคุณนะ
ตอบแทนเนี่ยเออเราก็ไม่อยากขายนะเราต้องยอมรับว่าหุ้นไทยมันก็อยู่ในช่วงขาขึ้นด้วยแหละถ้าใครถือมาตั้งแต่ปีต้นๆนะอืม
ไม่อยากขายจริงๆอ่า วันก่อนมีเพื่อนดิฉันมารำพึงรำพันคือเพิ่งซื้อเอ่อหลังจากฟังรายการเราไปก็ก็ประมาณ
อืมอืม
สองสาม ปีบอกว่าโอ้เสียดายจังเลยตอนนั้นคือถ้าซื้อตั้งแต่ตั้งแต่รู้ว่ามันมีกองปีสี่เจ็ด
ก็เป็นอย่างนี้ทุกคนฮะ อ่า
ป่านนี้
อ่า
เจ้าสัวไปแล้วอืม
ครับ สุดท้ายนิดเดียวก่อนจบนะก็ทางคุณไพบูลย์นี่แกเสนอว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้ถ้าไม่ถ้าฟังแล้วมันตะขิดตะขวงใจ
ค่ะ
แล้วทำอยากจะให้มีความรู้สึกว่าได้สร้างสิ่งใหม่ให้อุบัติขึ้นในรัฐบาลชุดนี้
ค่ะ <laughs> เปลี่ยนเป็นอะไร
เปลี่ยนเป็นกองทุนเพื่อสร้างอนาคตประเทศไทยอ่า Fund for Thailand Prosperity เออฟังดูก็เข้าท่า
ค่ะ อืม ฟังดูรุ่งเรือง
เออ
<laughs> เอามาปิดท้ายกันด้วยกองทุน B Fixed Term สามสิบแปดทับสิบสี่ อายุ หก เดือนนะคะ กองทุนรวมบัวหลวงตราสารหนี้ชนิดระบุวันครบกำหนด ประมาณการผลตอบแทน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ขนาดโครงการ ห้าพัน ล้านบาท เขาจะไปลงทุนในเงินฝากตราสารหนี้ภาครัฐภาคเอกชน ทั้งในและต่างประเทศนะคะ ลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท เสนอขาย สิบ บาทต่อหน่วยลงทุนนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพ หรือกองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก สี่ หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด แล้วก็มีทิปส์จาก
อืม อันนี้
Lifestyle by Thai Bev
พวกนี้แหละตอนนี้ก็อยู่ในช่วงน้ำท่วมเนี่ยเออก็เมื่อวานเออเมื่อวันก่อนเราเคยพูดถึงเทคนิคการเก็บหนังสือหนีน้ำใช่ไหม
น้ำกำลังจะมานะคะอ่า
เออแต่นี่เกิดมันเปียกแล้วทำไง
เก็บไม่ทันทำยังไงมีอุปกรณ์ค่ะ
อืม
ผ้านุ่มๆสะอาดๆกระดาษ เอ สี่ ให้หาผ้านุ่มๆแล้วก็สะอาดเนี่ยนะคะ ค่อยๆซับน้ำส่วนเกินก็เน้นว่าห้ามเช็ดให้ซับเท่านั้นแล้วก็ทำอย่างเบามือที่สุด จากนั้นเนี่ยใช้กระดาษเปล่าที่ยังไม่พิมพ์หรือไม่เขียนหรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ค่อยๆสอดไว้ระหว่างหน้าที่เปียกจนครบเลย สุดท้ายให้นำของหนักๆวางทับบนปกก็จะช่วยกันดูด
เออไม่งั้นมันจะงออืม
ถูกแล้วก็รีดน้ำแนะนำว่า เอ่อของเนี่ยควรจะมีผิวเรียบของหนักๆเนี่ยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ปกนั้นเรียบแล้วก็ไม่เป็นรอย
อืม
ขอบคุณสำหรับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนในช่วง Lifestyle by Thai Bev พรุ่งนี้กลับมาคุยกันนะคะค่ะ
ก็ผมผมผมเสริมนิดเดียว ระวังปลวก พอชื้นๆปลวกมา
อืมปลกมานะคะ
อืม
ลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยกองทุน บี ซีเนีย การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงิน เรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
บลจ.กรุงศรีได้รับรางวัลจาก Morningstar และ Money and Wealth ต่อเนื่องกัน ห้า ปี สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งรวม เก้า รางวัล รางวัลจาก Morningstar
กองทุนตราสารหนี้ระยะกลางและยาวยอดเยี่ยมปี ห้าเจ็ด ปี ห้าหก และปี ห้าสอง กองทุนหุ้นขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมปี ห้าห้า กองทุนหุ้นขนาดกลางและเล็กยอดเยี่ยมปี ห้าห้า และปี ห้าสาม
รางวัลจาก Morningstar และ Money and Wealth
แอล ที เอฟ ยอดเยี่ยมปี ห้าห้า และปี ห้าสาม อาร์ เอ็ม เอฟ ประเภทตราสารแห่งทุนยอดเยี่ยมปี ห้าสาม
ลงทุนอย่างมั่นใจเลือกบลจ.กรุงศรีโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือสาขาธนาคารกรุงศรีผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตรางวัลดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดอันดับของสมาคมจัดการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและ